ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูสวนยูคานะครับ ต้นสูงใหญ่ไปเลยครับ ปลูกตั้งแต่เดือนมกรานะครับ อันนี้ปลูกรอบสอง โตได้ครึ่งเอวแล้ว แตกยอดแดงเต็มเลย เราจะมาตัดไม้ที่ไม่พึงประสงค์นะครับ เอี้ยงอาหารเฉย ไอ้พวกนี้ยังไม่ไปไหนมาไหนเลย ครับ เราก็จะมาปล่อยปลาดุกนะครับ ปลาดุกยักษ์ 3 ล้านตัวนะครับ นี่ทำความสะอาด มาปล่อยปลาดุก น้ำกำลังดีเลยครับ น้ำ ตอนนี้สูง 2 เมตรกว่าครับน้ำ จะมาทำความสะอาดนะครับ ฝั่งด้านนู้นเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ข้างล่างของไร่นะครับ ตอนเราปลูกฤดูแล้งเราก็จะมาเอาน้ำเนี่ยเติมตรงนี้ เพื่อเอาไป อันนี้เขาเรียกว่างูลอกคราบนะครับ งูที่เขาลอกคราบก็คืองูที่เขาจะเจริญเติบโตขึ้นไป โตขึ้นไปอีกขนาดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเกล็ดพวกนี้เขาก็จะลอกออกนะครับ อันนี้เกล็ดตัวนี้ก็ ถ้าดูไม่ผิดก็จะเป็นน่าจะเป็นงูสิงนะครับ เขาจะหาอยู่ตามรูแถวๆข้างสระนี่นะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นสระอยู่ ท้ายไร่นะครับ เป็นสระน้ำ ความลึก 2 เมตรกว่ากับ 3 เมตรนะครับ ด้านข้างนี้เป็นโขดหินหมดนะครับ ไม่มีพังทลายลงนะครับ ทางหน้าน้ำลงมานะครับ เราก็จะมาทำความสะอาดด้านข้าง เพื่อจะปล่อยปลาดุกนะครับ ปล่อยปลาดุกเพื่อไว้ ให้ชาวบ้านเขามาขโมยต่อไปนะครับ นี่ครับทางน้ำลงครับ น้ำลึกมาก